สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพุ่น channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนว่ทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะ
คะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปที่สองเนาะค่ะที่มาตามคุณแม่ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่ฝันมาสั่นคุณแม่ฝันเมื่อใดคุณแม่
ฝันในฝันในสามหมื่นสี่หมื่นนี่แหละ
สามมือสี่มือเนาะ
ว่างหันน่ะก็นี่ฝันฝันบ่โดนดักล่างฝัน
ค่ะ
ฝัน
ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าอันนี้โตเจ้าของนั่นย่างมาจากโฮมไผ่เนาะย่างมาข้างหน้าเนาะในฝันนั่นโตเจ้าของฝัน
ค่ะ ค่ะ
ย่างเขาเฮือนเฮือนเฮ็ดเฮือนอยู่ในห้องเด้ในรูปเลยเด้ในห้องมันเป็นแก่ๆแต่ว่ามันบ่มีน้ำเลยทั้งที่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นห้องมันเย็นน่ะ
อืม
มันหมองเย็นๆเฮ็ดเฮือนไม่หันเลยน่ะ เป็นเฮือนเด้
ค่ะ
คนนั้นก็อยู่ทั้งทั้งผลเฮ็ดงานเนาะมีแต่ผู้บ่าวผู้ชายเนาะหลายทั้งผลแต่ว่านับเป็นหลายคนอยู่นะแต่ว่าโตเจ้าของก็ย่างเข้าไปย่างไปหาเพิ่นย่างไปหาเพิ่นเห็นดอกไม้อยู่ในข้างๆพ่อบ่าวคนหนึ่งก็เลยว่าอุ้ยดอกไม้ใครจะเอาไปหอยว่ะพ่อบ่าวน่ะพ่อบ่าวเพิ่นก็ว่าอุ้ยอยากไปหอยทั้งพุ่นทอหอยทั้งนี้ก็ได้อยู่ดอกเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ข่อยก็น้อยก็บ่ปากก็ว่าโอ้ยข่อยจะไปหอยทั้งพุ่นดอกว่ะหอยเพิ่นว่ากลางสิฮู้ดอกไม้ข้างงามแต่โป่งไว้โป่งไว้ทั้งเทิงเทิงโต๊ะเขาขายของขายก๋วยเตี๋ยวขายแบบนั้นนะแต่ว่ามันมันบ่มีก๋วยเตี๋ยวอหย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หอยหันไปมาหันมาเห็นพระลูกพระยายศรีนั่งหันหลังไห
อืมหา
<laughs> โอ้
เห็นคนที่ตายไปแล้ว
แม่นพ
อื
ระยายศรีหันหลังไห
มค่ะ ค่ะ
โอ้พระยายว่ามาแตะเหิงว่าว่าถามเพิ่นดีใจนะถามทักเพิ่น
อืม
ค่ะ
มันบ่พอเข้าเพิ่นก็บ่ปากเด้เ
อืม
อืม
พิ่นยืนอยู่หันหลังให้
ครับ
ข้างหน้ามันเป็นหยังนอข่อยว่าเพิ่นจะยืนหันหลังเมืองหยังนอข่อยว่า
โอ้
ก็เลยมันโค้งแล้วของกันย่างโค้งมาทางพี่
โค้งไปเบิ่งเพิ่นน่ะบ่คะ
โค้งไปพ้นโค้งมาเบิ่งเห็นละ
โอ้
มาเบิ่งเพิ่นเพิ่นยืนหันหลังเมืองหยังนอว่ะ
ค่ะ
ยืนมาเบิ่งเพิ่นเนาะอันนี้มาทางพี่ก็มาอยู่ทางพี่อยู่ข้างทางฝากทางพี่นี่เพิ่นก็ย่างมาจากนางมาจากเหิงเพิ่นอยู่หม้องกลางบัดก็อยู่กลางหันหน้ามาทางพี่อีกบัด
อืม ค่ะ
ผู้บ้านก็ย่างมาผู้ผู้ถามข่อยนะถามหนูก็ย่างมาคือกันเพิ่นก็อยู่ข้างๆบัด
ค่ะ
มันหม้องกลางน่ะก็เบิ่งกระบุงหยังเนาะก็ใหญ่แท้ว่ามันปลากระบุงบอกใหญ่นึงกระบุงคือใส่ของใส่หยังเขาหอยน้ำวัดนะกระบุงตัวมันใหญ่ๆกว่าหมู่น่ะ
อืม ค่ะ
ยาวๆเป็นปากใหญ่ๆน่ะ
ค่ะ
ตัวของกระบึงบ่เห็นมีอิหยังตัวหรอกค่ะว่า
ค่ะ
ไม่ใช่สีเขาก็ยืนหันหลังหันท้ายในกระบุงมันเป็นสองขางเนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี่ก็ยืนนี่ก็หนูนี่ก็พ่อบ่าวนี่พระยศรีก็เนาะ พ่อใหญ่สีเออ
ค่ะ
วันนี้กระบุงกับอยู่หมองกลาง
ค่ะ
คือไข่ไก่นี่ <laughs> คือวงกลมเนี่ย
อืมค่ะ
บอกใหญ่หนึ่งนะมันนี่โอ้ว่าพ่อใหญ่คักแท้ว่าโอ้ยมาใหญ่ว่าพ่อใหญ่สีว่าพ่อใหญ่สีเพิ่นก็บ่ปาก
อืม
วันนี้
อืม
ครับ
ก็ตกใจได้เห็นพ่อใหญ่สีในฝันนะเลยหูเมื่อลุกขึ้นมัน
อืมครับ
ค่ะ
อืมเคยเห็นแล้วเนาะ
ค่ะ เพิ่นบ่ปากเพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะค่ะ
เพิ่นเป็นผีแต่ว่าคือแต่ว่าเป็นตัวคนเลยเลยเด้
เพิ่นตายไปแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นบ่ปากบ่เป็นตาย้านคือเพิ่นเลยเด้
ครับ
ในฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะแต่
คือมันใหญ่สีคือคนนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ในความเป็นจริงเพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายแล้วแต่เพิ่นเว้าได้เด้
อืม เพิ่นได้เว้ากับคุณแม่อยู่บ่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่แต่ว่าคือเพิ่นสิเว้าได้อยู่เด้
คือเพิ่นสิเว้าได้แต่เพิ่นบ่เว้า
เออคือคนเออแต่บ่หลอกบ่หยังบ่คือคือบ่เป็นผีนี่
อืม คือบ่แม่นผีนี่คือคนนี่
คนเลยเด้เออ เออก็คนเลยใส่เสื้อผ้าใส่หยังหมดในสีเลยเตี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ในฝันน่ะ
ค่ะ
ก็จะจะสิแปลแปล
บาดนี้อายุของเพิ่นตอนเพิ่นตายจักปีคะ
อายุตอนตายก็เจ็ดสิบสี่ปี
เจ็ดสิบสี่ปีเนาะค่ะ
แม่น
ตอนเพราะว่าเพิ่นฝันเห็น
เป็น แม่น
เห็นคนที่ตายไปแล้วเนาะค่ะคนหูจักที่ตายไปแล้ว
คนที่ตายก็ แม่น อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบสี่ปี
ค่ะ เจ็ดสิบสี่ปีเนาะค่ะ
บัดนี้ทั้งสามคนคนก็จะแปลอะไรเจ้าว่า
คุณแม่สิให้ตัวใดคะ
ที่ให้ตัวใดคือวังหันว่า
คนตายก็เป็นศูนย์นะคุณแม่
มันศูนย์เนาะ
ตายเป็นศูนย์ไม่ยิ่งเป็นสี่
นี่ว่าสี่
ผู้บ่าวนี่เป็นผู้ชายมันบอกคุณพ่อคุณแม่
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายก็น้ำหาศูนย์สี่ห้าเป็นอย่างไรคุณแม่
เนาะ ศูนย์ ศูนย์สี่หาเนาะ
ศูนย์สี่ห้า
แต่ว่าผู้ชายนั่นส่วนผู้หนึ่งนั่นมันก็ตายเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์เนาะเป็นศูนย์บ่จะว่า
แม่น ศูนย์นี่เป็นตายคนตายเป็นผีนี่คือศูนย์นะครับ
เออ แม่นศูนย์เนาะแม่นค่ะว่าเป็นศูนย์
ครับ ศูนย์สี่ห้า
เนาะ
คุณแม่มักอยู่
ผู้หญิงเป็นสี่
แม่น
บ่ล่ะคะ
มากเจ้า
คนตายเป็น
มักแม่นบ่คะ
เออใส่เป็นศูนย์ดูแลเนาะ
ศูนย์ ผู้หญิงเป็นสี่
แม่น
ผู้ชายเป็นห้า
ผู้บ่าวนี่
ครับศูนย์สี่ห้า
เทิงกะตาก็เป็น
เนาะ
อืมครับ
ศูนย์เนาะค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะว่า
เพราะว่า
ส่วน
คุณแม่นี่ยืน ยืนอยู่ทั้งข้างแล้วก็มีกะตาแม่นบ่
มี มีกระต่ายอยู่กลาง
กะตาอยู่กลางแล้วก็มีผู้ผู้ที่ตายแล้วแม่นบ่
เป็น อยู่อยู่กลาง
อยู่กลาง
ยืนอยู่กลางวันนี้ผู้บ่าวอยู่ทั้งพี่อยู่ข้าง
อืม
ผู้บ่าวก็อยู่ข้างข้างทั้งไปอีก
ๆอยู่ข้าง ข้างทั้งพี่ข้างทั้งพี่มอง
อืม
มองล้อมกระบุงไหวเลยนะ
อืม
สามคนเลยสินะ
ค่ะ
อยู่คนละข้างหนูอยู่ของพี่ผู้บ่าวก็อยู่ทั้งพี่ผู้ใหญ่สีอยู่กลาง
อ๋อ กับกะตากับกะบุง
กระต่ายอยู่กลาง
ค่ะอ
กระบุงใหญ่เป็นืปากใหญ่
ม ค่ะ เพราะฉะนั้นคนตายนี่ก็ต้องเป็นศูนย์เนาะค่ะ
แม่น คนตายเป็นศูนย์
ค่ะ เป็นศูนย์กะตานี่ก็เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ ส่วนผู้หญิงอยู่ทางขอกนี่ก็เป็นสี่
เป็นสี่
ผู้ชายอยู่ฝั่งทางพุ่นก็เป็นห้าเนาะค่ะ
แม่นจะสิไปจังได๋หาสี่หาสี่ศูนย์
สิเอา ห้าสี่ศูนย์ก็ได้ หรือสิเอาศูนย์สี่ห้าก็ได้เนาะค่ะ
เนาะ เนาะแม่น
ก็ให้ เอฟ ซีเพิ่นเอาไป
ค่ะ
เออ
ตัดเลนเอาค่ะ
ตัดเหรียญเอาครับผม
จ้าเดี๋ยวนั้นเนาะ
ค่ะตัดเลนเอาเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็อายุของคนตายเนาะค่ะ
อืม คุณไปเจ็ด
ครับ
เพราะว่า
สี่
คุณแม่นี่ฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะฝันเพิ่น
เออ คือคนเลยเด้
เพิ่นมาอยู่ในความฝันของคุณแม่
อยู่ในความฝันเลยว่าเป็นตาย่านว่าย่านหยัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซื่อ
แต่อายุของเพิ่นก็อย่าเพึ่งตัดถิ่มเนาะค่ะเอายกมานำเนาะค่ะ
ๆเนาะอายุเพิ่นแม่น
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอเนาะค่ะ
อายุ แม่น
ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
เออ
ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุโขสุคนค่ะ
แม่น
ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คลิปที่สองผู้ใดอยากฟังคลิปแรกเนาะค่ะ ความฝันคลิปแรกของคุณแม่ค่ะ เขาไปรับชมรับฟังได้ค่ะ ทั้งช่องสาวหนิงพารวยท่องพูน channel ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มี
บ่าวท่องพูนนะคะ
<laughs>
อ่าบ่มีครับผม
ค่ะ
ค่ะบ่มีหยัง
ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
จ้าสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะแม่กอนี่เพิ่นฝัน เห็นผู้บ่าวเพิ่นกับคนหูจักที่ตายไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นในความฝันว่าคนที่ตายไปแล้ว ยืนหันหลังให้เพิ่นแล้วเพิ่นเอิ้นถามก็บ่ปากเพิ่นว่าในความฝันน่ะ เพิ่นก็เลยอ้อมไปเนาะค่ะว่า คนตายน่ะแนมเบิ่งหยังเพิ่นว่าเอิ้นถามคือบ่ปากเพิ่นว่ามีแต่ยืนหันหลังให้เพิ่นก็เลยย่างอ้อมไปสิไปเบิ่งว่าคนตายแนมเบิ่งหยังย่างไปแล้ว คนตายผันมายืนอยู่ทางกลางเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นยืนอยู่ทางขอก แล้วก็มีผู้บ่าวยืนอยู่อีกขอกฝั่งหนึ่งเพิ่นว่าแม่กอเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือเลขสามตัวกับสองตัวค่ะ เลขสามตัวศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้าเป็นเลขตีจากฝันค่ะ คนตายเป็นศูนย์เพิ่นว่าผู้หญิงน้ำสี่เนาะค่ะก็เป็นสี่ผู้ชายน้ำห้าก็เป็นห้าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นศูนย์สี่ห้าเนาะค่ะ เลขสามตัวค่ะ ค่ะ ส่วนเลขสองตัวเจ็ดสี่เจ็ดสี่นี่เป็นอายุของคนตายค่ะ คนตายอายุเจ็ดสิบสี่ปีเนาะค่ะพศเกิดของคนตายค่ะ เพิ่นเกิดสองสี่เก้าสามเนาะค่ะสองสี่เก้าสามแต่ว่าสาวนิ้งบ่ได้ลงให้ค่ะสาวนิ้งเอาแต่อายุเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้พศเกิดก็สามารถเอาได้ค่ะ เพิ่นเกิดสองสี่เก้าสามเนาะค่ะพศเกิดของคนตายที่ฝันเห็นค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภและรางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนะคะตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบอร์สุขูสุคนนะคะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ